โอ้โห โอ้โห เกือบหลุดเลยไหมหลุดไหมเอาไหมเอาไหม โอ้โหสำเร็จลุล่วง
เพื่อนสั่งซื้อเพื่อนสั่งซื้อไปก่อนละ
เออ เอ้ย เอาไฟอ่อนๆอ่อนๆโอ้โหทำกับข้าวกินเองเหรอคะ ทำกับข้าวจนหัวฟูขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ครับ
ฮะ
สั่งไว้
ทำกับข้าวหัวฟูเลยเหรอ
อะไรของแกเนี่ย
อ้าวทำไมไม่เอาออกก่อนล่ะลูก ใส่รวมไปเลยแล้วมันจะสุกเข้ากันไหมล่ะ ทำไข่ม้วนให้กินหน่อย เองมาอยู่ใกล้ฉันอ่ะยุงมาฉันรู้เลย ไอ้เหมียว ไปไกลๆเลยเองพายุงมาใช่ไหม
นี่คือหมายถึงว่า
ครูไม่เปิดพัดลมอ่ะลูกยุงจะกัดเอา
หนูไม่ได้เอามาเอาให้
ไม่ใช่จำนวนถุง โอ้โหน้าสั่งไม่ชัดเจนมาสั่ง4 คูณ 6
มันต้องค่อยๆค่อยๆใจเย็น
ทดสอบความอดทนของฉันเนี่ยที่มาคุยกับคนอย่างแกเนี่ยแหละ
ๆอย่าสะบัดนะ <laughs> มันยังไม่แห้งจะสะบัด
ใส่รองเท้าตอนแรกอะหนูไม่ได้ใส่รองเท้าหนูว่าเด็กจับมือวะก็เลย
เออต้องใส่รองเท้าค่ะลูก เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน
ตะกี้ก็ว่าอะไรมันดูดมือวะ